Tower Obby
<laughs> เราบอกอะ นะ
โอ้ย
ร้อยหนึ่งสองสาม ว้าวเนี่ย
สูงอ่ะ
สูงแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
นี่ทำน้ำแข็งใสต้องมีโจมตีกันด้วยเหรอ
ไอ้ที่มัน
นี่ทุกคนพิมกำลังทำให้ข้างๆมันร้อน ดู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  โอ้ยโฟกัสมันร้อนมากเลยเนี่ย
พี่ฟิล์ม
ฮะ มันมีร้อนขนาดนี้เนี่ยเราอุตส่าห์ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะแบบว่ารับลมนะลมไม่มีเลยเนี่ยโอ้โห
จริงด้วยพี่ฟิล์มวันนี้อากาศอย่างร้อนน่ะ
ร้อนเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรด้วยฮะโฟกัสหมดสงกรานต์มาเนี่ยทำอะไรดีโฟกัสมีอะไรแนะนำไหม
ใช่ไหม โฟกัสเหรอ
พิมคิดไม่ออกเลย
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสคิดออกแล้ว
นี่อะไร อ้าวไปตีแรงอ่ะ
โฟกัสคิดออกแล้ว
อ้าวคิดอะไรออกโฟกัส
ฟิล์มหน้าร้อนแบบเนี้ยก็ต้องหาอะไรเย็นๆกินใช่ไหม
เออ
งั้นโฟกัสว่านะเราอะมาเอาตัวรอดบนระเบียง
เออ
แล้วเรามาหาอะไรทำเย็นๆกินกันดีกว่าพี่ฟิล์ม
โอเคเฮ้ยโฟกัสบ้านเราเนี่ยมีเครื่องปั่นน้ำแข็งอยู่ เราสามารถทำน้ำแข็งใสได้
ดีเลยพี่ฟิล์ม
เออ
งั้นโฟกัสว่านะเราอะไปเตรียมเครื่องขึ้นมาบนนี้กันดีกว่า
โอ้โหได้เลยโฟกัส
พี่ฟิล์ม
ฮะ
ร้อน
ร้อนไป นี่ตอนนี้นะเราก็เตรียมทุกอย่างมาไว้บนโต๊ะนี้แล้ว
ใช่แล้วพี่ฟิล์มมา
เอองั้นต่อไปเรามาเริ่มเลยไหมโฟกัส
ได้พี่ฟิล์มงั้น
เฮ้ยเราจะแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ได
ดีไหมดีไหม้
ใช่อุปกรณ์ที่เราจะเอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์วัตถุดิบใช่ไหมก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าลูกตาล
ใช่
แล้วก็มีเป็นเฉาก๊วยอันนี้คืออะไรอะ
เออ รากบัว
รากบัวแล้วอันนี้เป็น
ลูกจาก
ลูกจากแล้วก็จะเป็น
สี่สีนะจะมีสี่สีให้เราเลือกกิน
สี ใช่จะเป็นสีเขียวแดง
มีสีอะไรบ้าง เหลือง
เหลืองฟ้า
น้ำเงิน สักอย่างหนึ่ง
ฟ้าน้ำเงินนั่นแหละพี่ฟิล์ม
แล้วก็มีเครื่องปั่นน้ำแข็งใช่ไหมโฟกัสแล้วน้ำแข็งเราอยู่ไหนเนี่ย
ใช่แล้วก็มี นี่น้ำแข็งของเรานี่น้ำแข็งเย็นมาก
โอ้ มา อย่างแรกเราจะมาทำอะไรก่อนโฟกัสหัวร้อนเลยนะอย่างเงี้ย
ได้เย็น
ไม่เกิดอะไรขึ้นกำลังย้ายบ้านพอดีโอเค งั้นเราจะมาเริ่มจากอะไรก่อนโฟกัส
เริ่มจากปั่นน้ำแข็งก่อนดีกว่าพี่เฟรม
ได้เลยอ่ะ
นี่นะเราก็จะมีคนละแก้วเลยนะเพื่อนเราไปขอปั่นได้ไหม
ได้
อ่ะพี่เฟรมแกะน้ำแข็ง แล้วก็ปิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไง ทีนี้ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะโฟกัส
เอ ออย่าเพิ่ง
โอเค
หมดยัง
นี่ทุกคน
นี่ได้แล้วเพื่อนๆน้ำแข็งที่เราปั่นมาเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่เครื่องก่อนจะไม่บีบกันขอทำก่อนนะ
ใช่ ใช่ ได้เลยอ่ะ
อยากกินเฉาก๊วย
อ่าฮะ
นี่เราจะใส่เครื่องเฉา
แบ่งสีก่อนนะเพราะว่าตักไม่ถึงโอเค
นี่
โฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
เราจะใส่เครื่องลงไปก่อนนะเพื่อนๆนี
อ่าฮะ
่
ตั้งใจ ใส่ก็ใส่เยอะแค่ไหนเนี่ย
นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงประมาณนี
แล้วก็
้ แค่นี้แหละ
แค่นี้
กินแค่เฉาก๊วย
ของฟิล์มเหรอมันใส่ไปเยอะๆก็ได้นะแต่ฟิล์มชอบกินรากบัวมาก งั้นฟิล์มจะใส่รากบัวเยอะกว่าอันอื่นนะทุกคนนี่ใส่ประมาณนี้เลย
อุ้ย โอ้
แล้วก็ใส่นี่แล้วกันลูกจากนะทุกคนนี่
ชาก
โอ้โห
ชา
ใส่ไปเยอะอยู่นะต่อไปเฉาก๊วยตักเลยกัน ของโฟกัสอันนี้ นี่เฉาก๊วยเอาไปเลยเฉาก๊วยก็ฟิล์มก็ชอบนะ ต่อไปก็เป็นอันนี้คืออะไรนะ
ลูกตาล
ลูกตาลอุ้ยลูกตาลเหมือนเส้นก๋วยจั๊บเลย
โอเค โอ
โอ้
้
นี่ประมาณนี้แล้วกันนี่เครื่องแน่นๆนะทุกคนดูดิ
ยโอเค ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน
ก็ยังเฉาก๊วยไม่พอใช่ไหม
ยัง
โอเค
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาใส่น้ำแข็งกันใช่ไหมวิม
ก็ใส่กันเลย
ว่าจะใส่น้ำแข็งกันนะตักเลย
คิดว่าไง
ได้นี่
ตักบ้างแล้วกันนะ
ไอ้
ตักมาฮึบ ใส่ไป โอเคทุกคนครับน้ำแข็งไม่พอนะเดี๋ยวเราจะมาปั่นเพิ่มกันนะครับทุกคน โฟกัสเริ่มใส่กันเลยไหมเราจะมีอีกแก้วหนึ่งนะทุกคนเราจะแบบว่าใส่ให้มันสูงประมาณนี้เลยนะทุกคน้
โอเคได้ค่ะ ได ตักโฟกัสตักกันนะ
ได้เลยโฟกัส
เอานี่น้ำแข็งแบบร้วนๆเลยนะคะ กดหน่อย โอ้น้ำแข็งมันกระเด็น
อืมเอ๊ะ
นี่ของโฟกัสประมาณนี้เต็มนี่เลย
แก้ว อุ้ย <laughs>
โอเคเดี๋ยวโฟกัสนะจะเอาสองอันนี้มาประกบกันแล้วให้มันเป็นแบบเหมือนแบบสูงๆ
Tower Obby
<laughs> เราบอกอะ นะ
โอ้ย
ร้อยหนึ่งสองสาม ว้าวเนี่ยสูงแล้วเนี่ย
นี่เอามาเทนะทุกคนเฮ้ย
อ้าว
นี่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห อย่างสูง บอกเลยนี่
โอเคมาเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่สีใช่ไหมฟิล์ม
ใช่โฟกัส
มาก็จะเป็นสีแดงใส่ไปเลย
ฟิล์มจะเริ่มสีเขียวก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน
เป็นสีรุ้งไหมฟิล์ม เนี่ยโฟกัสจะแบ่งเป็นครึ่งนะ
ได้เลย พี่หมอทำไงดีอ่ะ มันก็แบ่งเป็นครึ่งได้แล้วกัน นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
นี่ทำน้ำแข็งใสต้องมีโจมตีกันด้วยเหรอ
ไอ้ที่มัน
นี่ทุกคนฟิล์มกำลังทำให้ข้างๆมันร้อน ดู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  นี่เพื่อนคิดว่าของใครน่ากินกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคน
นี่นะคะของโฟกัส
นี่ก็คือของฟิล์มนะครับทุกคน
โอเค โฟกัสว่าพี่ฟิล์มเรามากินกันเลยดีกว่า
จัดไปโอ้ยเสียงเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้นะ อากาศร้อนมากเลยพี่ฟิล์ม
ครับผม
มาแล้วกลับมาแล้ว กัด หวาน อร่อย
ของฟิล์มก็
เฮ้ยเหมือนน้ำแข็งใสเลยอ่ะ
ฮะ น้ำแข็งใสไง โอเค ผมว่า ฟิล์มมันกินไม่ถึงเครื่องแล้วที
นั่นสินะ
เดี๋ยวจะแบ่งไว้ก่อนนะทุกคนนะจะมีไอติมอันนึงแล้วก็จะมีเครื่องด้วยโอ้โห
มา ทำยังไง
นี่โอ้โหเสียงผมนี่มีเฉาก๊วยก็ลูกจากนะคน
ได้แล้ว
อร่อยอร่อย
สีสวยมาก ต่อไปนี้เจอแล้วเครื่อง
นี่ของวิมรากบัวนี่น่ากินมากดูดิ
อร่อย
อร่อยมาก
เย็น
โอ้ยงามกัดอร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่ฟิล์มเนี่ยตอนนี้นะรู้สึกร่างกายเย็นหมดทั้งตัว
เฮ้ยผมเริ่มหนาวแล้วโฟกัสผมไม่เข้าบ้านแล้วเนี่ยตัวสั่นเลย
เดี๋ยวเข้าไปก็เจอแอร์ครับ
เอาเราไม่เข้าห้องแอร์แต่แรก
ก็จริงนะพี่ฟิล์ม บ้านเราก็มีแอร์เนี่ย
งั้นเอาเป็นว่านะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้พวกเรามาทำอะไรเมนูหน้าร้อนอีกเนี่ยเพราะว่าหน้าร้อนยังอยู่กับเราไปอีกเดือนนึงใช่ไหมทุกคนก็เอาว่าใครอยากให้เราทำมาเมนูหน้าร้อนอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมโฟกัสเฮ้ยโฟกัสแม่มา
แม่มา
เฮ้ยรายการอะไรเนี่ย ไปดีกว่าโฟกัสไปเร็ว เก็บของด้วย หนาวแล้วไม่ไหวแล้ว กินให้ด้วย
ส่วนเราก็นั่งกินอยู่ตรงนี้นี่แหละเย็นสบาย อร่อย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน